สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สาวเจ้ยก็สิมาเฮ็ดคลิปอยู่ในหูห้องหูเรือน <laughs> ในครัวเพราะว่าบ่แม่นหยังดอกทำคลิปอยู่หน้าบ้านแล้ว คนผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็เอิ้นใส่เอิ้นใส่เอิ้นใส่ดูนะมื้อนี้มีงานมีรถแห่ก็สิแห่เทียนเข้าพรรษาสาวเจ้ยก็รออ่า งานแห่เทียนเข้าพรรษาคือกันสำหรับคลิปนี้ก็สิมาเฮ็ดสั้นๆบ่ยาวดอกค่ะพี่น้องก็สิมาเว้าเรื่องราวอีกจักนิดจักหน่อยอะนะจักนิดจักหน่อย เรื่องอีหยังเรื่องลูกนำแล้วก็เรื่องอ่าเรื่องบ่าววิทย์เนาะเว้าบ่ได้เว้าอีหยังดอกถ้าฟัง คือว่าหลังจากที่สาวเจ้ยลงคลิปมื้อนั้นว่าบ่มีการติดต่อกลับมานั่นนะบ่มีการติดต่อกลับมา บัดทีนี้ก็หลังจากที่ลงคลิปไปก็ตอนบ่ายตอนตอนบ่ายตอนแลงอ่า ตอนบ่ายตอนแลงก็ได้อ่าได้รับโทรศัพท์อืม บ่าววิทย์ว่าอยากได้วุฒิเอออยากได้เอกสารเพิ่นนั่นแหละที่เพิ่นเอามาทิ้งไว้นี่นะอยากได้เอกสารกับเสื้อผ้าที่บางส่วนจังซี้อืม ก็สาวเจ้ยก็ได้เตรียมเก็บให้ มอบให้จังซี้นะ มอบให้ ให้ลูกชายเอาไปให้ว่าซั่นเถาะอ่าให้ลูกชายเอาไปให้ อยู่จุดนัดพบว่าซั่นเถาะอืม นั่นแหละ ก็อยากได้เอกสารของเพิ่นเนาะกับอ่าเสื้อผ้าบางส่วนจังซี้อืมนั่นแหละก็ สาวเจ้ยก็บ่ได้ อันนี้ โกรธเคืองแรงปานใดดอกเว้าถึงว่ามันต้องใช้ระยะเวลาทำใจแหน่อันนี้แหน่เรื่องเหงาเรื่องเศร้ามันก็เป็นธรรมดา อ่าผู้เพิ่นก็คนแหน่เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็หวังดีเนาะ มันจะได้ล่ะเพิ่นว่า ให้อภัยกันได้ก็ให้อภัย ก็ก็บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะถ้ามันเป็นแบบนั้นแล้วเราสิ คิดไปแบบใดจั่งซี้นะแต่สาวเจ้ยก็ มันคือสิแบบจั่งใดล่ะ กลับมาตรงจุดนี้คือสิคือสิยากแหน่คือสิ คือสิ <laughs> บอกบ่ถูก บอกบ่ถูก เรื่องความเหงาความเศร้าก็ผ่อนคลายแหน่แล้วแหละค่ะพี่น้องได้กำลังใจจาก เอฟ ซี แล้วก็แฟนพันธุ์แท้ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จั่งซี้นะที่เพิ่นให้กำลังใจเนาะก็ดีขึ้นแล้วค่ะพี่น้องดีขึ้นแล้ว บัดทีนี้ค่ะสาวเจ้ยก็สิมาเว้าเรื่องลูก เรื่องลูกนี่ก็คันสมมุติว่าลูกไปถ่ายคลิปนำเนาะก็สิต้องถามว่า ลูกได้ไปโรงเรียนบ่เซาเรียนแล้วติ เว้าถึงเนาะจิตใจคนเป็นแม่น่ะ ก็อยากให้ลูกเรียน เรียนเท่าที่เราสิส่งได้ อืม ในเมื่อ การการที่ว่าเขาสิมักหรือบ่มักจั่งซี้ก็บ่ได้บังคับถ้าบังคับแล้วมันสิเตลิดเตเลยนั่นน่ะสาวเจ้ยก็เลยว่าพอจบสามมาแล้วก็เรียนเรียนเรียนไปพักหนึ่งอ่าก็สิเว้าไปตามความจริงเลยเรียนไปพักหนึ่งแล้วก็มา drop drop อ่าสาวเจ้ยว่า drop drop เนาะ ความคิดความคิดน่ะอยากให้เขาอะเฮ็ดงานเกี่ยวกับ อ่า ในคอมหากินในคอม ในคอมหรือในโทรศัพท์มือถือ เพราะว่าการที่จบปริญญาตรีมานะสาวเจ้ยก็เห็นหลายคนแล้วอืมก็มาอยู่บ้านซื่อๆก็มี อ่าจบจบสูงหลายคนแล้วก็มาอยู่บ้านจังซี่นะแต่ว่า ท่าน เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาบ่ฮู้ว่าสาวเจ้ยนะบ่มีไร่บ่มีนาก็ได้เฮ็ด เฮ็ด YouTube นี่แหละทำมาหากินเนาะนี่แหละ คันแม่น สาวเจ้ยบ่มีคนส่วนบ่มีคนหยังสมมุติว่าสาวเจ้ยอยู่กับลูกแล้วอ่า สาวเจ้ยก็สิให้ลูกเรียนกศนคือสาวเจ้ยก็ได้อ่าเพราะว่าตอนนี้ก็อันนี้ให้ ให้แล้วคันแม่นเขาสิอยากเรียนปวสจังซี่จังค่อยไปต่ออยู่ในด้านการสมองเขาแต่กี้น่ะกายเขามักเอ่อเฮ็ดแคร็กเกมเข้าใจบ่บางคนก็สิบ่ฮู้แคร็กเกมตอนน้อยๆนี่เขาสิ เอ่อไอเดียสิอันนี้แน่น่ะนะก็เลยว่าอยากให้เขาเฮ็ดงานในคอมหรือในมือถือเพราะว่า อ่าเด็กน้อยที่เป็นแบบ ช่องเกมอ่ะเคยโทรมาถามสาวเจ้ยอะนะช่องเกมสามารถขายไอเทมสามารถขายอันนี้ได้เออแต่สาวเจ้ยบ่เก่งในเรื่องนี้เลยกันไอ้เฮ็ดเกมนี่เฮ็ดเกมบางคนก็หากินในคอมที่แบบว่าเป็นการเล่าเรื่องราวของอ่า ประวัติเอาหนังสือนี่แล้วก็มาอ่านแล้วก็ใส่ไอเดียเฮ็ดในในคอมอ่ะ นี่สาวเจ้ยต้องการให้เป็นจั่งซี้ ถ้าในเมื่อ เขาบ่อยาก เดินทางไป ไปทำมาหากินออกจากบ้านออกจากอ้อมอกแม่จั่งซี้นะสมมุติว่า คิดว่าสาวเจ้ยกะมีกันอยู่แค่สองคน สองคนแม่ลูกเนาะค่ะเนาะเออ ในครอบครัวสาวเจ้ยก็บ่มีผู้ใดแล้วนะนะพ่อก็บ่มีแม่ก็บ่มีตายายก็บ่มีมีแต่เพื่อนบ้านเพื่อนร่วมบ้านจั่งซี้นะ แบบญาติแท้ๆในเชื้อสายนี่บ่มีแล้วก็คือมีสองคนกับลูกเพราะว่าคันสิมีก็เหลือแต่อีพ่อลุงอยู่กาฬสินธุ์น่ะนะอยู่กาฬสินธุ์เพิ่นก็ เจ็ดสิบสิแปดสิบแล้วจั่งซี้นะ คันโอกาสดีๆโอกาสเหมาะๆจั่งสิไปเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่น เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ ก็เลยว่าในความคิดของสาวเจ้ยน่ะ คันลูก บ่ไปในด้านด้านการเรียน อืมสาวเจ้ยอยากให้เฮ็ดแบบนี้หากินทางเทคโนโลยี ในอินเทอร์เน็ตในเรือนเฮาที่มีจั่งซี้นะ บางคนก็ไลฟ์สดขายของหรือจั่งจั่งใดจั่งจั่งจั่งซี้นะบางคนก็ขายดีบางคนก็ขายบ่ดีหรือว่ามันบ่เป็นที่ต้องการหรือบ่เป็นที่นิยมจั่งซี้นะ แต่ว่าสาวเจ้ยอยากให้เฮ็ดเอ่อ เกี่ยวกับ เล่าเรื่องราวถ้าบ่ศึกษาข้อมูลมาดีก็บ่สามารถเว้าได้หรือว่าเฮ็ดแอนิเมชันหรือว่าเฮ็ดอิหยังที่มันอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เอ ไอ มันสามารถเฮ็ดได้หลายอย่างขึ้นอยู่กับว่าสมองเขาสิรับ รับอันนี้บ่ถ้ายังบ่รับหรือจั่งใดก็จั่งซี้ก็ต้องไปกับแม่ก่อน ไปไปถ่ายคลิปกับแม่ก่อนอืม ไปถ่ายคลิปไปหาเห็ดหรือกะคือว่าบ่ต้องไปหนักที่เน้นเน้นหาเห็ดจนเกินไปบางเทื่อเนาะอ่าชีวิตของ วัยรุ่น อืมก็พักแหน่เบาแหน่อิหยังจั่งซี้นะ มื้อเขาอยากไปก็คืออันนี้ คือว่าบ่บังคับเกินไปจั่งซี้นะ คันแม่นบางมื้อสาวเจ้ยก็สิไปกับหมู่กับเพื่อนกับฝูงจั่งซี้นะ ก็ไปในแบบฉบับสาวเจ้ยนั่นแหละนั่นนะ นั่นแหละ สิ่งที่อยากบอกเกี่ยวกับลูกชายของสาวเจ้ยก็คือว่าเขาได้อยู่กับแม่นี่ก็ถือว่าสาวเจ้ยก็มีความสุข แล้วก็อยากให้เขาเฮ็ดน่ะถึงเขาสิบ่เรียน เออ ถึงเขาสิบ่เรียน บอกถึงว่าถึงเขาสิบ่เรียนแต่อยากให้เขาเฮ็ดที่คนหลายๆคนนั่งอยู่หน้าคอมหรือว่าอยู่กับบ้าน เออเฮ็ดอยู่หน้าคอมแล้วออกไปผ่อนคลาย เออเฮ็ดเฮ็ดงานอยู่หน้าคอมหรือ หรือในโทรศัพท์มือถือจั่งซี้ก็ได้ อ่าอย่างเช่น ช่องหนึ่งช่องเกม Minecraft น่ะ ช่องเกม Minecraft น่ะ เงินเดือนน่ะ เป็นแสนน่ะ เป็นแสน อืมจักอันนี้บ่แต่ว่าเขาอยู่อันนี้เนาะ เขาอยู่แค่หน้าหน้าคอมเนาะ เขาเป็นคนโทรมาหาสาวเจ้ยเองอ่าเขาเป็นคนโทรมาหาสาวเจ้ยเองนั่นแหละ เออ ก็เลยว่าอยากให้เอา อยากให้เอาเป็นตัวอย่าง เด็กน้อยบางคนหัวไว คันหัวแบบบ่ไวแหน่ก็อยากให้ เอ่อเฮ็ดไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนั่นแหละอ่าเพราะว่าบางคนจบสูงมาที่สาวเจ้ยเห็นแล้วก็จากอายุสี่สิบกว่าปีมานี่ก็เห็นประสบการณ์มาหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้เป็นดังที่หวัง ดังที่เรียนจบมาจั่งซี้นะนั่นแหละบ่ได้บ่ได้ซ้ำสมมุติเรียนไปสาขาหนึ่งก็ได้งานอีกสาขาหนึ่งได้เรียนได้ได้ไปอีกแบบหนึ่งอืมก็ได้บ่ตามเป้าอิหยังจั่งซี้บางเทื่อก็จบสูงแต่ได้งานแบบอันนี้นะก็มีจั่งซี้นะนั่นแหละสาวเจ้ยก็ก็เลยอยากบอกว่าที่ที่ถามว่าลูกบ่ได้ไปเรียนติลูกไปเรียนบ่บ่สาวเจ้ยสิให้เรียนกศนสาวเจ้ยให้เรียนกศนแล้วแหละเพราะว่าจบสามไปแล้วเพราะว่าจั่งค่อยจั่งใดก็ไปต่อปวสหรือว่ามาเฮ็ดมาเฮ็ดไอ้มาเฮ็ดงานในออนไลน์มาเฮ็ดงานในออนไลน์เราสิได้บ่ต้องไปไกลคือเขาเฮ็ดคลิปอะในบ้านในบ้านในชุมชนถ้าถ้ามีการดัดแปลงอืมใส่ตลกโปกฮาหรือใส่แบบว่าอืมคล้ายๆเป็นละครสั้นหรือว่าเป็นอิหยังจั่งซี้นะความจริงอยากเฮ็ดอยากให้เฮ็ดจั่งซั้นนั่นแหละในความคิดนะสาวเจ้ยก็จบแค่มหกกศนแค่นั้นแหละอ่า เรียนจบป หก ไปรับจ้างอยู่กรุงเทพก็ไปเรียนจบม สาม ไปเรียนจบม สาม อยู่แถวนครปฐม อืม แถวนครปฐมจบม สาม แล้ว กลับมาบ้านคิดฮอดตาคิดฮอดยายที่เพิ่นเลี้ยงมา ก็ได้กลับมาอยู่บ้าน อืม ก็มาได้พ่อน้องกาย อืม มาได้พ่อน้องกายแล้วก็ได้มาเลี้ยงตายาย จนกะบ่มีแล้ว อืม ก็แล้วก็สิตอบคำถามอีกคำถามหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ว่าเจ้านายเก่าสาวเจ้ยไปไส เจ้านายช่องเก่าสาวเจ้ยบ่ฮู้สาวเจ้ยบ่ได้บ่ได้การตอบรับคือกัน แล้วก็ช่องเพิ่นก็บ่เห็นแค่นั้นแหละก็บ่ก้าวก่ายเพิ่นก็คือบ่ฮู้อีหลีนั่นน่ะ ช่องเก่าไปค้นหาแล้วก็บ่เห็นคือกัน นั่นแหละสาวเจ้ยก็บ่ฮู้นั่นแหละค่ะพี่น้องก็บ่ได้อยากเว้าอิหยังหลายดอกกับเรื่องเทิงบ่าววิทย์นำกับเทิงลูกนำอยากให้มันเป็นแบบเอ่อบ่ต้องถูกบีบเกินไป เพราะว่าคนเฮาก็อยู่ได้สิยาวนานส่ำใดเนาะอืมหาเท่าที่กำลังเฮาหาได้มีเท่าที่กำลังแรงเฮาสิหามีเก็บได้จั่งซี้นะก็สิคันดิ้นไปแรงหลายกว่านั้นบางเทื่อขาหัวใจเฮาจั่งซี้มันสิบางเทื่อมันก็บ่อยากไปนำใดมันก็ขัดกันจั่งซี้นะบางเทื่อมันก็เมื่อยก็จั่งว่าแหละบ่แม่นว่าบ่พาพักแหละพาพักเป็นอาทิตย์ก็มีเดะนั่นที่เดี๋ยวนี้นะพาพักคือกันบ่แม่นบ่พาพักเห็นแต่ว่าก็ได้ ไปก็บ่ได้ไปด้นดอกพี่น้องเอ้ยไปหาคลิปคันว่าไปหาคลิปปลาเลาะบ้านนี่อย่างหลายก็สิ สามสี่ ชั่วโมงบ่ด้นมันสิด้นในการขับรถเลาะจั่งซี้นะนั่นแหละแต่สำหรับสาวเจ้ยมันคนมึนก็มันไปได้เบิดนั่นแหละ ไปหากบหาเขียดหาหยังจั่งซี้ต่อไปก็สิดรอปลงคือว่าเจ้าของสุขภาพร่างกายบ่ค่อยดีเนาะแต่ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อค่ะทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าแฟนพันธุ์แท้คิดคือพี่คือน้องจั่งซี้นะนั่นแหละอ่าที่ให้ความฮักความเมตตาสาวเจ้ยตลอดมาก็อยากฝากไว้ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องก็มาเว้าให้ฟังเนาะเว้าสู่ให้ฟังว่าความรู้สึกในในของสาวเจ้ยอะอยากให้ลูกจั่งใดจั่งใดจั่งซี้นะความจริงเฮามีกันอยู่แค่สองคนก็อยากให้เฮ็ดงานอยู่ใกล้ชิดกันนี่แหละอยากให้เฮ็ดงานอยากให้เรียนรู้จากแม่นี่แหละแต่ว่าอยากให้เหนือกว่าแม่แน่น่ะนะความคิดไอเดียน่ะนะแต่จักสิส่ำใดอืมก็ถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆค่ะหรือว่าถ้ารอติดตามคือว่าเขาสิเอานำบ่หรือว่าสิค่อยๆสิค่อยๆหรือว่าสิเปิดไปอีกช่องหนึ่งจั่งซี้นะแต่ตอนนี้เฮาก็ส่ำก้าวที่สองก้าวที่สามแล้วสาวเจ้ยก็ส่ำก้าวที่สองก้าวที่สามเพิ่งสิเริ่มต้นใหม่จั่งซี้นะนับหนึ่งนับสองนับสามใหม่จั่งซี้นะค่อยๆไปค่อยเก็บหอมรอมริบไปก่อน <laughs> เพราะว่ามันมีอิหยังที่มันคาราคาซังอยู่ก็นั่นแหละเท่าที่ได้บอกไปแหละ เอาส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องไว้พ้อกันพุ่นแหละรถแห่ช่วงบ่ายค่ะสาวเจ้ยก็สิไปหา ป้าทวน ไป ส่องเบิ่งเพิ่นห่อข้าวต้มขนมมื้ออื่นก็ตักบาตรวันเข้าพรรษาแล้วส่ำนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้า